สามวิธีดูแลตัวเองห่างไกลเบาหวานหลายคนนะคะยังอดไม่ได้นะคะ เพราะเห็นรูปจากอาหารแล้วก็จะทำให้อดใจไว้ไม่อยู่นะคะ ก็อยากจะทานนะอยากจะทำเทคนิคนะคะเบเกอรี่นะคะเบเกอรี่ที่เป็นแป้งนะคะจะมีควรหลีกเลี่ยงเปลี่ยนมาเป็นขนมปังที่โฮลวีตนะคะจะช่วยลดการเกิดแป้งและลดการเกิดน้ำตาลนะคะข้อสอง ลดแป้งนะคะแป้งก็คือเส้นขัดขาวนะคะไม่ว่าจะเป็นข้าวขาวนะคะหรือว่าเส้นนะคะไม่ว่าจะเส้นเล็กเส้นใหญ่ที่เป็นเส้นสีขาวนะคะควรเปลี่ยนมาคะเปลี่ยนมาเป็น เส้นที่เป็นเส้นผักนะคะหรือว่าเส้นบุกแทนนะคะ ข้อสาม ลดการกินของทอดนะคะไม่ว่าจะเป็นเมนูที่ใช้น้ำมันนะคะที่เอาไปทอดนะคะไม่ว่าจะเป็นของทอดทั้งหลายนะคะควรหลีกเลี่ยงทานให้น้อยลงนะคะไอ้เป็นนึ่งนะคะหรืออบแทนก็ได้นะคะข้อสามลด ของทอดนะคะของทอดของมันนะคะ ที่ใช้น้ำมันทอดจำนวนเยอะๆนะคะไม่ว่าเมนูอะไรก็แล้วแต่นะคะที่ใช้น้ำมันทอดเยอะๆนะคะเพราะน้ำมันเนี่ยจะทำให้ก่อเกิด ทำให้เส้นเลือดมันอุดตันในเส้นเลือดนะคะเป็นนานๆจะสามารถสะสมโรคได้นะคะควรหลีกเลี่ยงนะคะมาทานเป็นลวกแทนนะคะหรือนึ่งหรืออบแทนได้ก็ลดนะคะเลิกได้ก็เลิกนะคะคุณจะได้ลดหายจากเบาหวานนะคะสาระดีๆแบบนี้ฝากติดตามเพจทานหวานได้สุขภาพดีบายโค้ชนิตยานะคะ